สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มีเมนูขนมหวานที่ทำทานได้แบบง่ายๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูขนมเค้กทุเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ก็ใส่เนื้อทุเรียนสุกลงไปนะคะ ใช้เป็นทุเรียนสุกงอมนะคะ ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ เกลือป่นค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมะนาวค่ะ ก็คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ ค่ะ น้ำตาลของเราก็ละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะมาใส่ส่วนผสมอื่นลงไปกันนะคะ น้ำมันพืชนะคะ คนให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ จากนี้เราก็จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นแป้งเค้กก็ได้นะคะ ตามด้วยผงฟูค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ ก็ร่อนลงไปผสมนะคะ ก็ค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่พิมพ์นึ่งกันนะคะ ค่ะ ก็ทยอยตักขนมลงพิมพ์นะคะ ใส่ไม่ต้องเต็มมากนะคะ เหลือพื้นที่ไว้ให้เขาขึ้นฟูด้วยนะคะ สูตรนี้ก็จะได้ประมาณเจ็ดถ้วยนะคะ เค้กครัวบ้านหนูก็จะเป็นเค้กที่ทำทานแบบง่ายๆบ้านๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แล้วก็เป็นเค้กที่ไม่ได้ใส่ไข่นะคะ อุปกรณ์ก็ หาได้ง่ายๆในครัวนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะตักให้เสร็จนะคะเดี๋ยวไปนึ่งกันค่ะ แล้วนะคะเราก็เอาขนมมานึ่งในน้ำเดือดเป็นเวลา สิบสอง นาทีหรือจนขนมสุกนะคะ ค่ะเราก็นึ่งขนมมาจนสุกแล้วนะคะเดี๋ยวจากนี้เราก็จะเอาขนมลงจากเตานะคะเดี๋ยวรอให้เย็นเดี๋ยวมาจัดเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะเมนูขนมเค้กทุเรียนของเราก็เย็นตัวลงแล้วนะคะพร้อมรับประทานแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวเนื้อขนมข้างในกันนะคะ นี่นะคะตัวขนมเขาก็จะฟูนุ่มมากๆนะคะ นี่นะคะแล้วก็มีกลิ่นของทุเรียนอ่อนๆนะคะรสชาติหวานกำลังดีนะคะไม่หวานมากนะคะค่ะก็ทำได้ไม่ยากนะคะก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำลองทานกันดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวบ้านหนูไว้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะสวัสดีค่ะ